พ่อคะ
พ่อขอกอดหนูสักครั้งก็ได้
หลังจากที่วันชัยและมะลิได้รู้ความจริงว่าทั้งคู่เป็นพ่อลูก แรมจันสั่งให้เบิ้มกับลุงสร้อยไปตามเก็บวันชัยเพื่อปิดปากและทำทีเหมือนกับว่าวันชัยฆ่าตัวตายเพราะรู้สึกผิดที่วางยาแม่ทองคำ ในขณะเดียวกันแรมจันก็จัดการขั้นเด็ดขาดโดยใส่สารพิษลงในอาหารเป็นจำนวนมากเพื่อหวังจะปลิดชีพแม่ทองคำ แล้วป้ายความผิดให้วันชัยซึ่งกระทำของเธอทำให้แม่ทองคำและลุงบัวลีหมดสติไปในที่สุด ไม้ที่แอบตามเดือนงามไปได้รู้ความจริงเกี่ยวกับชาติกำเนิดของเดือนงามและแถมยังรู้อีกว่าแรมจันนั่นแหละที่เป็นคนลงมือฆ่าวันชัย ไม้จึงแอบกลับไปที่ห้องของวันชัยเพื่อสืบหาหลักฐานและเขาก็พบเข้ากับมือถือพร้อมจดหมายที่วันชัยทิ้งหลักฐานไว้ทั้งหมด ไม้รีบโทรนัดกับเดือนงามเพื่อมอบหลักฐานเพื่อเปิดโปงแรมจันทร์แต่แรมจันตามไปชิงหลักฐานมาได้สำเร็จแถมยังทำร้ายไม้จนบาดเจ็บและสูญหายไปในที่สุด เหตุการณ์นี้ทำให้เดือนงามยิ่งเกลียดแรมจันทร์จนเข้ากระดูกดำเพราะไม้คือคนเดียวในชีวิตที่เหลืออยู่แต่แรมจันทร์ก็ยังพรากเอาไป เช้าวันต่อมาจินนัดให้ทุกคนมารวมตัวกันที่โรงพยาบาลจินมาพร้อมทนายเพื่อเปิดพินัยกรรมของยายทองคำในเนื้อหาพินัยกรรมยายทองคำได้มอบสมบัติทั้งหมดให้เดือนงามที่เป็นหลานตัวจริง นั่นทำให้จินตัดสินใจบอกกับดวงแข ว่ามะลิคือเดือนงามตัวจริงพร้อมโชว์แหวนดอกมะลิซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นเดียวที่มีอยู่ ถึงแม้ความจริงจะปรากฏชัดทุกอย่างแต่ดวงแขไม่เชื่อแต่ก็ยอมไปตรวจ ดี เอ็น เอ กับทั้งมะลิและเดือนงามเพื่อพิสูจน์ว่ามะลิพูดโกหกเพื่อกลั่นแกล้งเดือนงามและยายทองคำเสียสติไปแล้วจริงๆ ก่อนที่ผล ดี เอ็น เอ จะออกแรมจันตัดสินใจทำบางอย่างเกี่ยวกับผล ดี เอ็น เอ สิ่งนั้นคืออะไรและเธอจะทำสำเร็จหรือไม่ติดตามได้ในทายาทไหทองคำทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลา หกโมงเย็นทางช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด และไลฟ์สดทาง Facebook และ YouTube ช่อง แปด
แก่ทองคำเอ้ยทรัพย์สินทุกอย่างของมึงกำลังจะตกเป็นของกูกับลูกสาวแล้ว
ก่อนที่เราจะเปิดซองผล ดี เอ็น เอ ให้ทุกคนได้รู้ไปพร้อมๆกันถ้าผล ดี เอ็น เอ ออกมา ว่าอิมาลิไม่ใช่ลูกสาวของคุณดวงแขคุณดวงแขก็ต้องเอาเรื่องอิมาลิให้ถึงที่สุด
คุณดวงแขเป็นมารดาของคุณเดือนงาม
อีภัยสังคมคนที่สารเลวอยากได้สมบัติอย่างคนอื่นอย่างมึงอ่ะมันก็ต้องเจอแบบนี้ไงอีชั่วเอ้ย อีมาลิมึง
กูจะไม่ยอมให้พวกมึง มาขัดขวางความสุขของกูกับลูกหรอกนะ สมบัติของอีแกทองคำจะต้องตกเป็นของกูกับเดือนงามเท่านั้น
อีดวงแข
ตุงลุงตุงลุงตุงลุงตุงตำบักฮุงลงแข้งลงขาใส่ตอนปลาร้าถึงใจแห้งแห้งแต่งแรงแต่ แรงแต่งแรงแต่งตำซั่วตำแตงตำทั่วก็ดีโปรตีนชั้นดีมี